คือมันเป็นกระบอกฉีดโฟมที่แบบว่าไม่ต้องเรื่องมากใดๆทั้งสิ้น และที่สำคัญเลยนะครับ เนี่ยอะไรก็ได้อะไรก็ยอมขอแค่เป็นน้ำยาที่สามารถทำฟองได้นะครับแม้แต่น้ำยาล้างจานที่มีกันอยู่ทุกบ้านนะครับ นี่ก็สามารถเอามาทำโฟมได้ นี่ เปิดตัวนี้ครับเขาจะมีช่องเติมน้ำยาเข้าไปผสมน้ำยาตรงนี้นะครับผมหรือจะเปิดจากตรงนี้แบบเดิมๆก็ได้ครับหมุนออกมาแล้วก็คอขวดนี้ได้เลยอ่ะ ผมจะลองใช้น้ำยาล้างจานทั่วไปนะครับอ่ะ หนึ่งฝานี่ก็ประมาณสักสิบห้ามิลลิลิตรนะครับ จริงๆแล้วมัน นี่ไม่ต้องใช้ถึงสองฝาแบบผมก็ได้นะแต่ผมจะเอาให้ดูสักสองฝาครับสองฝาก็สามสิบมิลลิลิตรเนาะแค่นี้นะครับผม อ่ะแล้วก็ เติมน้ำเข้าไปครับ กระบอกตัวนี้สามารถเติมน้ำได้สูงสุดสองลิตรเขาจะมีตัวเลขบอกอยู่นะครับผมผมจะใส่น้ำแค่สัก หนึ่งจุดห้าลิตร ผมบ้างช่างมันนะครับผมอ่ะโอ้โหหนัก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 แล้วก็ปิดฝาเลยครับผมปิดฝาเลยอันนี้เอากันแบบ real time เลยครับผม ไม่ต้องมีตัดต่อใดทั้งสิ้น เวลาปิดนี่ให้เข้าเกลียวดีๆนะครับอย่าให้เขาปีนเกลียวนะเดี๋ยวแรงดันจะออกจะรั่วออกนะครับผมล้างมือนิดนึงเสร็จแล้วแค่นี้เองครับผมเขย่าเลย เขย่าเขย่าเขย่า อ่ะ เท่านี้ครับผมนี่ยังไม่ได้ปั๊มแรงดันมาก่อนนะปั๊มตอนแรกอาจจะต้องรอสักนิดนึง รอแรงดันเขาออกมา เขาจะออกมาแบบนี้ก่อนนะแรกๆนะเป็นเส้นแบบนี้ โอ้นี่ครับเป็นเส้นนะเห็นไหมนี่ เมื่อแรงดันเขาคงที่แล้วเขาจะเริ่มกระจายตัวสวย แบบนี้เลยครับผม นี่ เห็นไหมดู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 ฟองโฟมเขา นี่ โอ้โหนี่ฮะ ดูกระบอกฉีดโฟมแบบออโต้ครับผม นี่ โอ้โหดูครับดูฟองโฟมเขาดิโอ้โห นี่เนียนละเอียดเหลือเกินนะผมโอ้โห